คนไหนคือกาเบรียลมากัลเญสครับเบอร์1เบอร์2หรือเบอร์3ครับ
นี่คนนี้
คนนี้ใช่ไหม
เออ ไม่มีเลยผมไม่มีนี่คนนี้แหละ
เบอร์2
เบอร์สอง
เบอร์2นะเป็นคำตอบสุดท้ายไหม
เออ ใช่
เบอร์2นะครับผมเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
เอาอีกแล้ว ทำไม ทำไม มันก็เหมือนไอ้ แขอยู่
มันบอกว่าเหมือนรัศมีแขแต่มันไม่ได้ให้ตอบรัศมีแข เบอร์3เหมือนรัศมีแข อันนี้รัศมีแข
อ๋อเหรอ
ใช่
ตายแล้ว
มึงเอารูปอะไรมาให้กูเนี่ย
เออ
โอ้โห
บอกว่าเหมือนรัศมีแขแต่ไม่ได้ตอบรัศมีแข ใครอยากมีห้อง home theater แบบนี้ผมขอแนะนำโปรเจคเตอร์และชุดลำโพง soundbar ของแบรนด์ CNM ไม่ว่าจะดูหนังดูกีฬาร้องเกะ จอใหญ่เสียงกระหึ่มเชียร์บอลกับเพื่อนก็สนุกขึ้น ใช้เป็นข้ออ้างชวนสาวมาดูหนังที่ห้องก็ยังได้ ผมรับรองว่าดู Netflix ซอยยิกๆแน่นอน เข้าไปหาซื้อและดูรายละเอียดได้ที่ cnmgadget.com สวัสดีครับผู้ชมวันนี้อยู่ผมนะครับโมครับช่อง CNM นะครับแล้วก็พี่เฮงนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ป้านะวันนี้ผมมีเกมให้พี่เฮงกับป้านะครับเล่นกันนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่มีบอลดูเนาะ
เอาอีกแล้วเหรอ
มันพักเบรกทีมชาตินะครับผม
อืม คดีเก่ายังไม่เคลียร์นะ
<laughs> ไม่แต่วันนี้เราไม่ได้เซตอะไรกัน
อ่าโอเค
ผมไม่ได้แกล้งคุณแต่ว่าเขาเรียกว่ามาท้าทายคุณแล้วกัน
อ่า ได้
skill ในการสื่อสารโจทย์นะครับก็คือว่าผมจะให้ชื่อนักบอล1คนนะครับโดยที่เฮงจะต้องใช้เวลา1นาทีของตัวเองนะครับในการอธิบายให้ป้าเห็นถึงรูปร่างหน้าตาลักษณะของเขา
อืม อธิบายรูปร่างหน้าตาเลยเหรอ
ของนักบอลหรือคนที่เกี่ยวข้องกับวงการฟุตบอลคนนั้น
อืม
เฮงอธิบายเสร็จ1นาทีปุ๊บป้า จะต้องเลือกให้ถูกคนก็คือผมจะมี choice ให้ป้าเลือกเป็นรูปภาพ
กี่คน กี่คน
จะมี choice อยู่3คน
อืม
โอเคนะ
เยอะจัง
<laughs> พี่เฮงกับป้าพร้อมไหม
อ๋อ
พร้อมนะครับ
โอเคครับ
โจทย์คนแรกของ ป้ากับพี่เฮงนะครับผมก็คือเธียร์รี่อองรีครับ
อืมโหห้องดีเหรอ
โอเคถ้าพี่เฮงพร้อมแล้วเชิญที่ด้านหน้าเวทีเลยจ้ะ1 2 3
บ้าคนคนนี้เขาจะผิวค้ำๆหน่อยผมจะไม่เยอะนะผมจะไม่เยอะเขาจะมีเครานิดนึง มีเครานิดนึงน่าจะตอบๆหน่อยแล้วก็ปากจะห้อยๆนิดนึง
หอยนี่
ปากห้อยนิดนึงก็ตัวไม่อ้วนนะตัวจะผอมผอมแบบไม่อ้วนอ่ะจะผอมๆหน่อยแล้วก็ เออ เขาจะแบบหน้าแบบ อย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ย
พูดเยอะ
ตาจะไม่โตนะตาก็จะตีตีตีนิดนึง
อืม
ตาตีนิดนึง
อืม
หนวดเนี่ยผมไม่รู้ว่าเอารูปเวอร์ชันไหนมาแต่ว่าเขาก็จะมีนิดนิดนึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะป้า
อืม อืม
เออตรงเนี้ย
อืมเชิญคุณกลับที่เดิมครับผม
เอาเลย เอาเลย
เอาล่ะ มาดูกันครับว่าป้าจะเลือกถูกหรือไม่นะครับไปดู choice เลยครับ
จะรูปมันเอาเวอร์ไหนมาวะ
มาดูกันครับ มีอยู่3เบอร์ครับป้า
โอ้ไม่
คนไหนคือเธียรี่อองรีคุณห้ามใบ้นะตรงนี้คุณเห็นคำตอบแล้ว คุณว่าป้าตอบได้ไหมดูแล้ว
เบอร์12
เดี๋ยวก่อนเบอร์หนึ่งนี่เขาใส่เบอร์14นะครับแล้วก็เป็นคนผิวคล้ำ นะครับกำลังวิ่งดีใจในสนามบอลอะไรสักอย่างนะเบอร์สองเป็นคนผมตั้งๆผิวคล้ำเช่นเดียวกันใส่เบอร์14แล้วคนที่สามก็ใส่เบอร์12เสื้อสีน้ำเงินนะครับผม คนไหนคือเธียรี่อองรี
นี่หนวด คนนี้หนวดไหมนี่ เออคนนี้นี่นี่นี่คนนี้
คนไหน
มีคนเบอร์12ไง
คนเบอร์สามใช่ไหม
เออ
มั่นใจไหม ไม่ต้องมองหน้า คุณไม่บอกว่าอะไรป้าเนี่ยเมื่อกี้คุณขี้โกงเปล่า
ไม่ไม่ผมไม่ได้ใบ้ ไม่ได้ใบ้ผมไม่ได้ใบ้
ขี้โกงเปล่า มีการหันไปมองหน้ากันด้วยขี้โกงนะ
เอ้ย
ไม่โกง
ผมไม่ได้ใบ้ผมไม่ได้ใบ้
โอ้เดี๋ยวผมจะย้อนดูในกล้องตัวตัดต่อนะครับ
เออไม่โกง
ผมไม่ได้ใบ้เออ
โกงนะ
เบอร์นี่แหละ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมเบอร์สาม
เออคำตอบสุดท้าย
ทีเรื่องรีเบอร์สามเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผมเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เออเอาเรื่องว่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ไม่เอาเรื่องว่ะโอ้ป้าสุดว่ะเออ
ทำไมถึงเลือกเบอร์สามคนหนึ่งก็ผิวคล้ำเหมือนกัน
มาทวนทวนทวนอ่ะทวนทวนที่ผมใบ้อ่ะ
มันชัดสุด
หน้ามันตอบไง
เออ
ผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยมี
นี่ไง
ปากห้อย
เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อ2กันนะครับ ว่าจะเป็นใครนะครับข้อ 2ครับไม่ใช่นักฟุตบอลครับแต่เป็นผู้จัดการทีมครับ
โอ้ยสนุก
เป๊ปกวาดิโอลา
อืม
มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ
เราไม่มั่นใจเหรออ่ะถ้าพี่เองพร้อมแล้วเชิญที่ด้านหน้าเวทีครับไป
ป้าคนเนี้ยนะ เขาไม่มีผมไม่มีผม ไม่มีผมเขามีเขามีเขามีเขาเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็เขาชอบใส่เสื้อแบบ ไม่ใส่สูทนะใส่เสื้อแบบคล้ายๆเสื้อยืด
อืม
เออบางทีก็จะเป็นเสื้อแบบผมเนี่ยหรือไม่บางทีก็เป็นคอเต่า
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วก็ หน้าผากก็จะตรงนี้ช่วงนี้ก็เยอะหน่อยก็จะเยอะๆหน่อย
เยอะเยอะคืออะไร
ฟิลหน้าก็จะ
ย่นเหรอย่นเหรอ
ย่นย่นอ่ะเออหน้าไปทางแบบไปทางคนยุโรปยุโรปแบบว่ายุโรปเลยนะ
อ่าย่นย่น เขาเป็นคนประเทศอะไร
เขาคนสเปนเขาคนสเปนโอ้โหพูดสเปนป้าจะรู้เนี่ย
อ่า อืม อ่าสเปนสเปน
เออแล้วก็ ถ้ามีรูปมันมีนาฬิกาเขาใส่นาฬิกานาฬิกานั่นสีเงินนาฬิกาสีเงิน
อืมอืม ไปลงรายละเอียดซะด้วย
เป็นอะไร
เออ
<laughs> จมูกใหญ่หน่อยจมูกใหญ่หน่อยแต่ว่าไม่ใหญ่มากจะแบบ
อืม
อีกทรงแบบ
สามสอง
เออแล้วก็ตาจะตา
หนึ่งหมดเวลาครับหมดเวลาน่าเชิญ
โอ้โห
เชิญกลับมานั่งที่ครับคนไหนคือเป๊ปกวาดิโอล่าครับ
โอ้
คุณเป็นอะไรอ่ะ
เห็นรูปแล้วกูเครียดว่ะ
คนไหน
หน้าย่นย่น
คนไหนคือเป๊ปกวาดิโอล่าครับป้าเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามครับ
เนี่ย
อืมคนกลางนะ
นี่แหละ เออตรงกลางนี่แหละ
คนเบอร์สอง คือเป๊ปกวาดิโอล่าป้าคนพึมพำอะไร
<laughs>
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
เอาตาย
เป๊ปกวาร์ดิโอล่าคือเบอร์หนึ่งนะครับเป๊ปคือเบอร์หนึ่ง
มึงเอามาเสมือนกันขนาดเนี้ย
มัน
เอาเป็นว่าข้อนี้พี่เฮงได้คะแนนนะครับผมยังเป็นหนึ่งคะแนนเหมือนเดิมนะครับมันใบ้ดีไหม
เออดูไม่เองนั่นเลย ดี
มันใบ้ดีคนตอบไม่ดี
ชัดไหม
เออคนตอบไปดีเอง
อ๋อโอ้โหป้าแม่งเอามาเหมือนกันจัดเลยอะพอเห็นรูปแล้วผมว่าแล้วยังไงต้องเจาะแน่เลย
ไม่ละเอียดมากเลยอ่ะเออแต่ป้าดูไม่
เออ เหมือน ดูไม่ดีเอง
เออไม่ดีเองอ่ะ
ข้อ3ครับโจทย์เขาคือนักฟุตบอลเอเชียกันบ้างนะครับผม
เฮ้ย
ได้จับเวลาป้าไหมเนี่ย
เขามีชื่อว่า ทาเคโร่โทมิยาสึ
เฮ้ย
ถ้าคุณพร้อมแล้วเชิญด้านหน้าเลยครับ
ป้าเขาเป็นคนญี่ปุ่นผมลองทรงผมลองทรงเลยลองทรงแบบไปทางแบบว่ารุ่นสมัยก่อนเลยลองทรง
อืมอืม
แล้วก็ ตาตีตีโอ้โหแม่งตีทั้งประเทศอะตาตีตีโหนกโหนกนี่เยอะหน่อยโหนกโหนก
เออ
อืม
แก้มก็โหนกแก้ม
อืมอืม
ตรงนี้ตอบตอบหน่อย
อืม
เออ
หนวดนี่ไม่มีหนวดเลยนะ
อืม
อืม
ไม่มีหนวด
อืม
แล้วก็ ตัวจะใหญ่หน่อย
อืม
ใหญ่หน่อย
อืม
ถ้าผมเดาโจทย์ที่มันเอามาเทียบอยู่นะผมว่านะตัวเขาจะใหญ่หน่อยจะดูโครงใหญ่หน่อยกว่าใคร
อ๋อโครงใหญ่หน่อย
โครงใหญ่กว่าแล้วก็
อ่า
จมูกจมูกจมูกจะ
อีก20 วิ
ไม่เล็กจมูกจะไม่เล็กแต่จะไม่ใหญ่มาก
อืม อืม
อ่า
เขาก็
สีออกแทนแทนสีออกแทนแทนหน่อยไม่ขาวมาก
ผิวเหลือง
ผิวเหลืองผิวเหลืองไม่ขาวมาก
อ่า
หน้าใหญ่ๆญี่ปุ่นเรา
อืม
อ่าป้าดูสิ
ประมาณนี้เลย
โอ้ยแม่งเอ้ย
เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามครับ เป็นไงคุณเห็นรูปแล้วคุณมั่นใจไหม
ผมว่าได้ผมว่าน่าจะตอบได้ผมว่าน่าจะตอบได้
ได้นะได้นะผมว่าคุณใบ้ดีมากเลยอ่ะ
เออ
จมูกไม่โตเบอร์หนึ่ง
ในคนไหนน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นก่อน ให้ป้าดูนิดนึงเป็นคนญี่ปุ่นอันนี้ไม่ญี่ปุ่นเหรอ
นี่ นี่ นี่คนญี่ปุ่น
ไม่ญี่ปุ่นอันนี้คนประเทศอะไร
ไม่รู้ประเทศอะไรนี่อันนี้ก็เหมือนคล้ายๆกันนี่
นี่ก็ญี่ปุ่นป่ะ นี่คล้ายๆเหรอ
นี่ตรงญี่ปุ่นนะ
เบอร์สองก็ญี่ปุ่นใช่ไหม อ๋อ
ทรงผมมัน
อืม
ทรงผมตรงนี้แหละดีมากตรงนี้
อ่ะ ป้าได้เลือกกันนะครับผมและคนที่ป้าเลือกคือเบอร์สองครับ
สีแดง เออสีแดง
เบอร์สองเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
อ้าวแล้ว
เบอร์สองไม่ใช่ทาเคโร่โทมิยาสึนะครับผม
โอ้ยหน้ามัน
เขาคือซอนฮึงมินครับเป็นคนเกาหลีนะครับ
ป้าถูกแล้วป้าเลือกตอนแรกก็ถูกแล้ว
เบอร์หนึ่งคือทาเคโร่โทมิยาสึครับเนี่ยเขาโหนกใหญ่ๆไงป้าทำไมเลือกคนโหนกเล็ก
เออ เนี่ย โอ้ลืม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 โนก
ผมว่าคุณใบ้ดีมากเลยเป็นผมผมไม่เป็น
ใบดีมากเลยอ่ะ
อะไร
ผมว่าไม่ได้ใบ้ขนาดนี้นะ
อะไร
คุณไปใบ้ตรงโหนกใหญ่ผมคิดว่าโอ้ยรูปแม่งโหนกใหญ่ว่ะ
โนก
เนื้อจริงเหรอ
พลาดแน่เลยเออ
อะไร
ใช่แต่ป้าดันลืมโหนกเขา
ป้าลืม ลืม
แล้วป้าตอนแรกป้าพูดว่าเบอร์หนึ่งนี่แหละกูเอาแล้วกูยิ้มแล้ว ว่าใช่เลยหูป้าใช่เลยว่า
และบิดไปเบอร์สองอันนี้ก็ญี่ปุ่น
เอ้า แล้วพอหักมุมอีกพอคุยไปสรุปปุ๊บเอ้าเบอร์สองฮะ
อืม
โอ้โห
แล้วเบอร์สองเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นด้วยครับ
เออ
เบอร์สามกับเบอร์หนึ่งคือคนญี่ปุ่น
เออ
คนกลางคนเกาหลี
เออ
อืม
โอ้ยลืมเลยนี่ป้าคิดว่าเออ
อันนี้คือซอนฮึงมินเบอร์สองคือซอนฮึงมินครับเบอร์สามคือมิโตมะนะครับ
เออเออ เนี่ยน่าจะเอาไอ้นี่นะ
อืมโหนกใหญ่ไง
เออป้าลืมลืมโน
ป้าลืมโหนก
ลืม
ป้าลืมโหนก
แฮชแท็กป้าลืมโหนกนะครับผมคอมเมนต์มาใต้วิดีโอ
ใบดีจริง เสียดายเสียดาย
อ่ะข้อต่อมานะครับผมเป็นนักฟุตบอลของอาร์เซนอลนะครับ
อ้าวออกมาแล้ว
น่าจะเข้าทางพี่เฮงนะครับผม
มาแล้วเมื่อกี้ก็นอนแล้ว
เขาเป็นกองหลังตัวหลักของอาร์เซนอลนะครับ
อืม
และเขาก็คือกาเบรียลมากัลเญส
เออ
ถ้าพี่เฮงพร้อมแล้วเชิญด้านหน้าเลยครับ
ป้าจ๋าคนคนนี้ ผิวสีเลยผิวสีสีออกดำแต่ไม่ได้มืดนะผิวดำผิวคล้ำเลย
อืม
ผมน้อยๆเลยผมน้อยๆเลยแบบเกือบจะโล้นแล้วอะผมไม่น้อยเลยแล้วก็
อืม
ฟันใหญ่ๆหน่อยฟันจะใหญ่ๆหน่อย ฟันใหญ่ๆ
เออ
ฟันใหญ่ๆแล้วก็ ป้ารู้จักรัศมีแขไหมป้ารู้จักรัศมีแขไหมเออน่าจะคล้ายๆรัศมีแขอ่ะ
เออ
ได้คล้ายแล้ว
คล้ายๆรัศมีแขอ่ะ
เออ
ตาตีๆตัวใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยแต่ว่าเล็กเล็กกว่ารัศมีแขนะใส่เสื้อจะเป็นสีแดงแดง
มันใบ้ดีนะ
ไม่มีใช่ไหม
เสื้อสีแดงนะ
เสื้อสีแดง
เสื้อสีแดงแบบที่ผมเคยชอบใส่ไก่โมอ่ะเสื้อสีแดงแขนสีขาว
อืม หมดเวลาครับผมกลับมานั่งได้นั่งที่ครับ มาดูกันแล้วรูป
ไม่มี จะมีแค่
ขึ้นมา
นั่นไงกูว่าแล้วไม่ต้องมีโอ้ยป้าต้องได้แล้วรูปเนี้ย
อืมนี่คนนี้นะ
คนไหนคือกาเบรียลมากัลเญสครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามครับ
นี่คนนี้
คนนี้ใช่ไหม
เออ
อืม
ไม่มีเลยผมไม่มีนี่คนนี้แหละ
เบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองนะเป็นคำตอบสุดท้ายไหม
เออ ใช่
เบอร์สองนะครับผมเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
เอาอีกแล้ว ทำไม ทำไม มันก็เหมือนไอ้ แขอยู่
มันบอกว่าเหมือนรัศมีแขแต่มันไม่ได้ให้ตอบรัศมีแข เบอร์สามเหมือนรัศมีแข อันนี้รัศมีแข
อ๋อเหรอ
ใช่
ตายแล้ว
มึงเอารูปอะไรมาให้กูเนี่ย
เออ
โอ้โห
บอกว่าเหมือนรัศมีแขแต่ไม่ได้ตอบรัศมีแข อ๋อไม่คิดว่าจะเอาแขมา
เออ
เอาคิดว่าเหมือนแขคือตอบแขแม่งเลย
เออ
คือแบบว่า feel แบบ จนไม่เห็นกับตา จนมันใจมันเจ็บ
ผมว่ามันใบ้ดีมากเลยอะ
เออ
แบบหน้าเหมือนรัศมีแขก็เออป้าบอกหน้าเอาคนเหมือนรัศมีแขป้าก็ตอบรัศมีแข
เหมือน ก็เหมือนอ่ะ
ป้าเข้าใจผิดว่า
มันเหมือนแต่
เหมือนมันคือรัศมีแขหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่เหมือนเหรอคนนี้ไม่เหมือนเหรอ
เออ
เหมือนไหมแต่ป้าทำไมตอบรัศมีแขไง
อ๋อคิดว่านักบอลนะ ไม่เอาสมิแขมา
เออ ถ้าพี่แขได้มาดูคลิปนี้นะครับเหมือนจริงครับป้าผมยังไม่รู้เลยคิดดูแล้วกัน
เออ
ถือว่า
แล้วตอนแรกกูบอกว่าใส่เสื้อแบบสีแดงแขนขาวแบบเหมือนที่ชอบใส่กันนะ
เออ นั่นแหละ
นี่ไง
รูปแม่งมาแดงแขนขาวทั้งหมดเลย
ข้อสุดท้ายนะครับผมเป็นนักบอล
เฮ้ย
ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประมาณ10 ปีก่อนนะครับ
อืม ต้องมี character ดีแน่เลย
แล้วเขาก็หล่อมากด้วยแล้วก็เก่งมากๆด้วยนะครับเขาคนนั้นก็คือ
อืม เก่งด้วย
ริคาโดกาก้า
ป้า
ป้าลืม
คนนี้นะหล่อ
อืม
น่าจะออกไปทาง คล้ายๆออกไปทางคล้ายๆแขกนิดๆนะคล้ายๆแขกนิดๆผมลองทรงไม่มีหนวดนะ
อืม
อ่า
ไม่มีหนวด
ไม่มีหนวด
จมูกโด่งๆหน่อยจมูกโด่งหน่อยตาแบบตีๆแต่ไม่ได้ว่าตาตีแบบคนจีนเลยนะตาตีหน่อยแล้วก็
อืม
ขาวขาวคนนี้ขาวคนนี้ผิวไม่ดำคนนี้ขาว
อืม
แล้วก็ ผมมันหล่ออ่ะป้ามันหล่อนะแต่ไม่รู้ว่าคนหล่อที่มันจะเอามาที่คู่เนี่ยจะหล่อกว่าป่ะผมไม่รู้แต่ว่ามันหล่อแล้วก็ คิ้วหนาๆหน่อยคิ้วหนาหน่อยคิ้วเข้มๆคิ้วเข้มๆมันจะคล้ายๆออกไปทางแบบออกไปทางอินเดียเดียนิดๆนิดๆ
อืมอืม
ผมลองทรงแบบว่าลองทรงเลยลองทรงแบบคนสมัยก่อนเลยลองทรงอ่ะแบบแสกแสก ลองทรงต่ำอะไรเงี้ยป่ะโอ้โห
หมดเวลาครับผมหมดเวลาครับผม มานั่งครับพี่เองหนึ่งสอง
ไม่เอา
รอ
สาม
มันจะเอากาก้าเวอร์ไหนมาวะโอ้โหเชี่ยสักคล้ายเชีย
นี่ละ
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับ เบอร์สามเป็นไงบ้างคุณ
ขาวรอ
เอามาแทนรัศมีแขเมื่อกี้ได้นะ โอ้โหตาย
รอทรง
ระหว่างนี้ให้ป้าวิเคราะห์ไปก่อนนะครับ
นี่
ลักษณะไงเมื่อกี้ทวนคำตอบไปทวนครับ
นี่ ผมลองทรง
ทวนข้อมูลนิดนึง ผมลองทรง
อืม
อันนี้ลองทรงไหม นี่ลองทรงอันนี้ลองทรงไหม
ลอง
เนี่ยขยันชงแล้วด้วย แม่งเอ้ย
<laughs> ไม่ต้องพูด
ขาวขาว อันนี้
เอานี้นะ
เออ
อันนี้นะ
เบอร์หนึ่ง
เป็นคำตอบสุดท้ายนะ เบอร์หนึ่งนะครับผม เป็นคำตอบสุดท้าย
เออ
ริคาโดกาก้าคือ เบอร์หนึ่งครับถูกต้องครับผม
เย้
ในที่สุดโอ้โห
เฮ้ยสนุกสนุกสนุก โอ้โห
ถ้าอยากดูอีกก็ฝาก
ให้ป้าใบ้ไหมไปหาสักรูปมาให้ป้าใบ้ผมไหม
เออ
เออเอาไหม
น่าสนใจ
เออ
น่าสนใจ
เออ
เดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะครับถ้าเกิดว่าชอบป้ากับพี่เฮงนะครับเล่นเกมแบบนี้นะครับผม
อืม
ฝากไลค์ฝากคอมเมนต์มาใต้วิดีโอด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ผมทั้ง3คนลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย